วิบัติภัยทั้งเจ็ดแห่งลูนาเฟล หมายถึงลูฟิเฟลล่า หรือแม่มดที่ได้ชื่อว่าเป็นมหันตภัยแห่งทวีป กับบริวารทั้งหกที่ติดตามเธอ พลังเวลอันไร้ที่สิ้นสุดของลูฟิเฟลล่า จอมแม่มดนั้นแข็งแกร่งราวกับแมกมาในขุมนรก และจิตใจของเธอก็เย็นยะเยือก ไม่ต่างจากน้ำแข็ง ความอำมหิตของเธอฉายแววตั้งแต่เด็ก เมื่ออายุ สิบห้า ปี เธอทำลายล้างจักรวรรดิที่ให้เธอพักอาศัย แม้เธอเป็นผู้ก่อสงคราม จิตใจอันชั่วร้ายนั้นก็ไม่ได้คลายลงแต่อย่างใด จอมแม่มดผู้โลภมากไม่รู้จักพอ ขยายขอบเขตอำนาจรวมกับเหล่าบริวารของตน จนชาวบ้านผู้หวาดกลัว ต่างพร่ำร้องว่าปีศาจลงมาเยือนโลกแล้ว วินาทีที่ความวอดวายกำลังจะเอื้อมถึงมวลมนุษย์ วีรบุรุษก็ได้ปรากฏกาย วีรบุรุษผู้นั้นคือพระสันตะปาปาแห่งนครศักดิ์สิทธิ์เอลสเปเลีย พลังศักดิ์สิทธิ์ของพระสันตะปาปา คือแสงแห่งการไถ่บาป และจากนั้นก็กลายเป็นสงครามระหว่างนครศักดิ์สิทธิ์เอลสเปเลียกับเหล่าวิบัติภัยทั้งเจ็ด ศึกระหว่างอำนาจสองฝ่ายดำเนินต่อไปเป็นเวลากว่าห้าปี และเมื่อลูวิเฟลล่าจอมแม่มดสิ้นชีพลง สงครามจึงถึงคราวสงบ หลังสงครามจบลง เกิดเป็นความสงบสุขที่คงอยู่มาได้ยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี นักบุญหญิงตัวน้อยอยากถล่มโลกให้พินาศ ท่านอาร์คบิชอปบาร์กมัน ฮะ พระสันตะปาปาเรียกทุกท่านไปเข้าพบค่ะ ถึงเวลาแล้วสินะ นครศักดิ์สิทธิ์เอลสเปเลีย องค์เทพีสเปเลีย องค์เทพียังไม่ทอดทิ้งพวกเรา การจุติขององค์เทพี นักบุญหญิงจะปรากฏตัว แต่ต้องตามหาเด็กทารกผู้นั้นให้เจอให้ได้ พระสันตะปาปา วีรบุรุษผู้กอบกู้ทวีป พระสันตะปาปาแห่งนครศักดิ์สิทธิ์เอลสเปเลีย ได้ทิ้งคำทำนายไว้และสิ้นลมไป แล้วหลังจากนี้เราจะทำยังไงกันดีคะ ถ้าพวกวิบัติภัยรู้ข่าวพระสันตะปาปาขึ้นมาจะทำยังไง อย่าเพิ่งประกาศเรื่องถึงแก่กรรมจนกว่าจะเจอเด็กทารกในคำทำนายก็แล้วกันครับ ผมจะบอกให้ตามหาตัวเด็ก แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มคำจากตรงไหนเลย แล้วทีนี้จะทำยังไง อ่า ฝนมัน ฉันจะไปเอาร่มให้นะคะท่านบาร์กมัน ท้องฟ้าคงรับรู้ความรู้สึกของพวกเราถึงได้โปรยสายฝนลงมาสินะ ฮึ เสียงร้องของทารก หรือว่า นี่มันปาฏิหาริย์ชัดๆ คำทำนายเป็นจริงแล้ว ท่านนักบุญหญิง ผมกำลังรอการมาถึงของท่านอย่างใจจดใจจ่อเลยครับ อะ ไสหัวไปซะ นักบุญหญิงคือคำเรียกที่ใช้กับร่างจุติของเทพีเท่านั้น ร่างจุติของเทพีที่ไม่เพียงแต่จะต้องเฝ้าพิทักษ์นครศักดิ์สิทธิ์เอลสเปเลีย แต่ต้องดูแลทั้งทวีป และอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าพระสันตะปาปา กลับกลายเป็นร่างที่กลับมาเกิดของลูฟิเฟลล่า จอมแม่มดผู้ที่เคยเขย่าขวัญของคนทั้งทวีปมาก่อน น่ะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันล่ะเนี่ย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ